พระพุทธเจ้า เมื่อประทับอยู่ณ พระราชอุทยานอัมพวัน ของพระเจ้ามคเทวราช กรุงมิถิลา ทรงปรารภการทำความแย้มพระโอษฐ์ให้ปรากฏ ท่านพระอานนทเถระกราบทูลถาม เหตุที่ทรงแย้มพระโอษฐ์ จึงมีพระพุทธดำรัสว่าดูก่อนอานนท์ ภูมิประเทศนี้ เราเคยอาศัยอยู่เจริญฌาน ในการที่เราเสวยชาติเป็นเนมิราช ตรัสดังนี้แล้ว ก็ทรงดุษณีภาพนิ่งอยู่ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลวิงวอนเพื่อให้ทรงแสดง จึงประทับนั่งณ บวรพุทธาสนะที่ปูลาดไว้ ทรงนำอดีตนิทานมาแสดงสาธก ดังนี้
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในอดีตกาล ณ กรุงมิถิลา แคว้นวิเทหรัฐ ได้มีพระมหากษัตริย์ทรงพระนามว่า มคเทวราช พระองค์ทรงเล่นอย่างราชกุมารอยู่ 84,000 ปี ครองไอสวรรค์ 84,000 ปี เมื่อเสวยราชเป็นพระราชาธิราชได้ 84,000 ปี มีพระราชดำรัสกับเจ้าพนักงานภูษามาลาว่า เมื่อใดเจ้าเห็นผมหงอกในศีรษะเรา เจ้าจงบอกข้า ครั้นการต่อมาเจ้าพนักงานภูษามาลา ได้เห็นเส้นพระศกงอก จึงกราบทูลแด่พระราชา พระองค์ตรัสสั่งให้ถอน ให้วางไว้ในพระหัตถ์ ทอดพระเนตรพระศกงอก ทรงพิจารณาเห็นมรณะเป็นประหนึ่งว่า มาข้องอยู่ที่พระนราช มีพระดำริว่าบัดนี้เป็นการที่จะผนวด จึงพระราชทานบ้านแก่เจ้าพนักงานภูษามาลา แล้วตรัสเรียกโอรสมา มีพระดำรัสว่าให้รับครองราชสมบัติ จะทรงออกบวช เมื่อทรงขึ้นครองราชสมบัติแล้ว การต่อมาได้มีพระโอรสชื่อเนมิกุมาร เป็นผู้ทรงยินดีในการบำเพ็ญรักษาศีลและอุโบสถ ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ เมื่อพระราชา มีเศียรเป็นสีขาวจึงออกบวช และยกตำแหน่งให้พระเจ้าเนมิราช เป็นราชาแทน ท่านโปรดให้สร้างโรงทาน5แห่งคือที่ประตูพระนคร4แห่ง ในพระนคร1แห่ง พระราชทานทรัพย์ที่โรงทานแห่งละ 100,000 กหาปณะ ทรงบริจาคทรัพย์วันละ 500,000 กหาปณะทุกๆวัน ทรงเบญจศีลเป็นนิจ ทรงสมาทานอุโบสถทุกวัน ทรงชักชวนมหาชนในการบำเพ็ญบุญให้ทาน ทรงแสดงธรรมชี้ทางสวรรค์ กระตุ้นเตือนประชุมชน ให้กลัวนรกและเกรงกลัวต่อบาป บรรดาหมู่ชนผู้ประพฤติตามเมื่อสิ้นอายุขัย ได้จุติเป็นเทวดา การนั้นหมู่เทวดาในดาวดึงส์ ประชุมกันณเทวสถานชื่อสุธรรมา กล่าวสรรเสริญคุณของพระโพธิสัตว์ว่าพระเจ้าเนมิราช เป็นพระอาจารย์ของพวกเรา ชาวเราทั้งหลายอาศัยพระองค์ จึงได้เสวยทิพยสมบัตินี้ มหาชนก็สรรเสริญคุณของพระโพธิสัตว์ มีคุณคาถาแผ่ทั่วไป พระเจ้าเนมิราชเกิดความสงสัย ทรงดำริว่าเราให้ทานไม่มีปริมาณแก่ประชาชน และรักษาศีล ผลแห่งทานบริจาคมีมาก หรือการประพฤติพรหมจริยาวาสมีผลมากกว่ากัน ขณะนั้นบนสวรรค์แห่งท้าวสักกเทวราช ที่นั่งเกิดร้อน วิบัติปริต ทรงเล็งเห็นพระเจ้าเนมิราช กำลังทรงปริวิตกอยู่อย่างนั้น จึงเสด็จมาโดยพลันแต่พระองค์เดียว เข้าสู่ห้องบรรทมอันมีสิริ แผ่รัศมีสถิตอยู่ในอากาศ
บุคคลย่อมบังเกิดในขัตติยสกุล เพราะประพฤติพรหมจรรย์อย่างต่ำ บุคคลได้เป็นเทพเจ้าเพราะประพฤติพรหมจรรย์ปานกลาง บุคคลย่อมหมดจดวิเศษ เพราะประพฤติพรหมจรรย์สูงสุด หมู่พรหมเหล่านั้น อันใครๆจะพึงได้ ไม่ได้มาด้วยการประพฤติวิงวอน แต่ต้องเป็นผู้ไม่มีเหย้าเรือน และบำเพ็ญตบะธรรม จึงจะได้บังเกิดในหมู่พรหม
ด้วยการดำรงตนด้วยศีล และอบรมชนด้วยหลักธรรม ยังให้เกิดมีเทวดาจำนวนมากในพระพรหม ทำให้พระเจ้าเนมิราชทรงเป็นที่รักของทั้งมนุษย์ และเทวดาโดยเฉพาะเทวดาชั้นดาวดึงส์ ต่างก็ปรารถนาจะได้ฟังธรรมจากพระเจ้าเนมิราช ท้าวสักกะ หรือพระอินทร์ จึงทรงส่งมาตลี สารถีของพระองค์ นำเทวรถมาอัญเชิญพระเจ้าเนมิราช เสด็จไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เราจะดูนรก อันเป็นที่อยู่ของเหล่าสัตว์ผู้ทำบาป สถานที่อยู่ของเหล่าสัตว์ผู้มีกรรมหยาบช้า และชนผู้ทุศีล มาตลีเทพ สารถีขับรถตรงไปนรก นรกแม่น้ำเวตรณี มีเถาวัลย์หนามแหลม คมกริบ ลุกเป็นไฟมีเหลาเหล็กลุกโผงประมาณเท่าต้นตาล สัตว์นรกพลัดจากเถาวัลย์ ตกลงที่ปลายเหลาร่างกายถูกเหลาแทงไหม้ ดุจปลาที่เสียบไว้ในไม้แหลมย่างไฟ ภายใต้เหลาทั้งหลายมีใบบัวเหล็กแหลมคม ดุจมีดโกนลุกเป็นไฟอยู่บนผิวน้ำ สัตว์นรกพลาดจากเหลาตกลงในใบบัวเหล็ก เสวยทุกขเวทนาชั่วกัปชั่วกัลป์ สัตว์นรกตกลงน้ำที่ลุกเป็นไฟทั่วพื้น แม่น้ำเต็มไปด้วยเครื่องประหารอันคม สัตว์นรกเหล่านั้นจมลงในน้ำ แล้วถูกเครื่องประหารอันคมกริบใต้น้ำ ร่ำร้องน่ากลัว กระแสน้ำบางครั้งก็ไหลลอยไปตามกระแส บางครั้งก็ทวนกระแสลำดับนั้น นายนิรยาบาล ผู้อยู่ที่ฝั่งก็ซัดลูกศร มีด หอก แทงสัตว์นรกเหล่านั้น ดุจปลา สัตว์นรกเหล่านั้นถึงทุกขเวทนาก็ร้อง นายนิรยาบาลก็เอาเบ็ดเหล็กที่ลุกเป็นไฟ เกี่ยวสัตว์นรกเหล่านั้นขึ้น มาให้นอนบนแผ่นดิน ยัดก้อนเหล็กไฟเข้าปากชนผู้ทุศีล
สุนัขด่าง ฝูงแร้ง ฝูงกา น่ากลัวเคี้ยวกินสัตว์นรก สัตว์เหล่านี้ที่ฝูงกาเคี้ยวกิน ได้ทำบาปอะไรไว้ มาตลีเทพสารถีได้ทูลว่า ผู้ทำบาปตระหนี่เหนียว มีบาป มักบริพาทเบียดเบียน ด่ากระทบสมณสงฆ์ชีพราหมณ์ สัตว์เหล่านั้นมีกรรมหยาบช้ากระทำบาป จึงถูกฝูงสุนัขฝูงกาเคี้ยวกินน่ากลัว ฝูงแร้งฝูงกามีจะงอยปากเป็นโลหะ ตัวใหญ่เท่าเกวียนสินค้า แร้งเหล่านั้นทำลายกระดูก ด้วยจะงอยปาก เคี้ยวกินเยื่อในกระดูกสัตว์ สัตว์เหล่านั้นถูกฝูงกาเคี้ยวกินได้ทำบาปกรรมอะไรไว้ นาตาลีสารถีทูลว่าผู้ไม่ให้อะไรแก่ผู้อื่น กริยากระด้างและตระหนี่ ห้ามผู้อื่นไม่ให้บริจาคทานหรือ ไม่เต็มใจบริจาคทำบุญกับสมณสงฆ์ชีพราหมณ์ ผู้ที่มีศีลผู้ระงับละบาปมาตลีเทพสารถีขับรถไปข้างหน้า นายนิรยาบาลทิ่มแทง สัตว์นรกด้วยอาวุธไฟ สัตว์นรกเหล่านั้นก็ตกลงในหลุมถ่าน จมอยู่ในหลุมถ่านเพียงเอว นายนิรยาบาลก็เอากระเช้าตักถ่านเพลิงโปรย ลงบนศีรษะสัตว์นรกเหล่านั้น สัตว์นรกเหล่านั้นไม่อาจรับถ่านเพลิง ก็ร้องไห้มีกายไฟไม่ทั่วดิ้นรนอยู่ พระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นดังนั้น จึงตรัสถามว่าทำบาปอะไรไว้ จึงมาร้องไห้ดิ้นรนในหลุมฐานนี้ มาตลีเทพสารถีทูลว่าสัตว์นรกเหล่านี้ ยังนี้ให้เกิดเพราะสร้างพยานโกงเหตุแห่งทรัพย์ของประชุมชน เป็นข้าราชการฉ้อราษฎร์บังหลวง ก่อหนี้สาธารณะ มีกรรมหยาบช้า จึงมาร้องไห้ดิ้นรนอยู่ในหลุมฐานเพลิงพระเจ้าข้า
ห้วงน้ำนี้ เต็มไปด้วยเลือดและหนอง ไม่สะอาด บูดเน่า มีกลิ่นเหม็นฟุ้งไป สัตว์นรกทั้งหลายถูกความร้อนแผดเผา เกิดความกระหาย จึงดื่มเลือดและหนอง ท่านมาตลีเทพสารถี ความกลัวย่อมเกิดแก่เรา เพราะได้เห็นความเป็นไปของสัตว์นรกเหล่านี้ เราขอถามท่าน สัตว์นรกเหล่านี้ได้ทำบาปกรรมอะไรไว้หนอ จึงกินเลือดและหนอง
ชนเหล่าใด ในมนุษยโลกฆ่ามารดาบิดา หรือพระอรหันต์ ชื่อว่าเป็นปาราชิก หรือเป็นผู้พ่ายแพ้ ชนเหล่านั้นผู้มีกรรมอันหยาบช้า ทำบาปแล้ว จึงกินเลือดและหนอง ข้าแต่มหาราช พระองค์ได้ทรงทราบสถานที่อยู่ ของเหล่าสัตว์ผู้มีกรรมชั่ว ของเหล่าสัตว์ผู้มีกรรมหยาบช้า และคติของเหล่าสัตว์ผู้ทุศีลแล้ว ข้าแต่พระราชา ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ บัดนี้ขอเชิญพระองค์ เสด็จขึ้นไปในสำนักของพระอินทร์เถิด พระราชาเห็นวิมานแก้ว ของนางเทพธิดาวารุณี ประดับด้วยแก้วแพรวพราย มีสนาม มีสวนอันงดงาม ด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ จึงตรัสถามว่า นางเทพธิดาวารุณี ประกอบกรรมดีอย่างใดไว้ จึงได้มีวิมานที่งดงาม มาตลีทูลว่า เมื่อเป็นมนุษย์ นางเป็นสาวใช้ของพราหมณ์ มีหน้าที่ จัดอาสนะสำหรับภิกษุ และจัดสลากภัตถวายภิกษุอยู่เนืองๆ นางบริจาคทาน และรักษาศีลตลอดเวลา ผลแห่งกรรมดีของนาง จึงได้บังเกิดวิมานแก้ว งามเรืองรอง ผ่านวิมานต่างๆ อันงดงามโอฬาร และได้ตรัสถามเทวสารถี ถึงผลบุญที่เหล่าเทพบุตรวิมานเหล่านั้น ได้เคยประกอบไว้ เมื่อครั้งที่เกิดเป็นมนุษย์ มาตลีก็ทูลให้ทราบโดยละเอียด ความงามและความรื่นรม จับตาจับใจของพระราชาเนมิราชยิ่งนัก พระราชาประทับอยู่ ในดาวดึงส์ชั่วเวลาหนึ่ง แล้วจึงเสด็จกลับเมืองมิถิลา ได้ตรัสเล่าสิ่งที่ได้พบเห็นแก่ปวงราษฎร ทั้งสิ่งที่ได้เห็นในนรกและสวรรค์ แล้วตรัสชักชวนให้ประชาชนทั้งหลาย ตั้งใจมั่นประกอบกรรมดี บริจาคทาน รักษาศีล เพื่อให้ได้ไปเกิดในเทวโลก ได้รับความสุขสบายรื่นรมในทิพยวิมานสืบไป